เพื่อนๆส่งของมาขายกันนะครับ จะอัดวิดีโอไว้แบบนี้ 2 เครื่องนะครับ ในเครื่อง YouTube เนี่ยจะมีรายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่เริ่มรับของเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ดูแบบวนๆรอบกล่องดูนะครับ สภาพความสมบูรณ์นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นมุมที่ไม่เห็นรายชื่อนะครับ ถ้าเห็นรายชื่อเนี่ย TikTok เขาจะบล็อกเอาได้นะครับ ต่อไปเราก็เริ่ม เป็นมุมที่ไม่เห็นรายชื่อนะครับ TikTok เขาจะไม่แบนนะครับ แต่ถ้าเราเอาแบบมุมที่เห็นรายชื่อเนี่ย TikTok เขาจะแบนทันทีเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราแกะ ว่าของมาครบไหมนะครับ ของทุกชิ้นของเพื่อนๆนะครับ ตีก็จะลงอย่างนี้ทุกท่านนะครับ ในกรณีที่เวลาทันนะครับ อย่างน้อยคือต้องอัดวิดีโอเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ 3 นาทีนะครับ อย่างน้อยก็อยู่แน่นอนครับ โอ้ย ซีลมาค่อนข้างดีนะครับ ซีลมาค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับ ข้างในก็ซีลมาดีด้วยนะครับ ถ้าเวลาใน TikTok หมดก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ ก็เราก็จะมีเวลาต่อใน YouTube นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆส่งมาก็คือมีห่อที่1นี้นะครับ ห่อที่1นะครับ แล้วก็มีห่อที่ ไม่มีนะครับ มีห่อเดียว มีห่อเดียวนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ โอเค วางไปต่อนะครับ และใน1ห่อนะครับ สิ่งที่เราสั่งมานะครับ เราจะดูว่าเพื่อนๆส่งมาตรงไหมนะครับ จะจ่ายเฉพาะที่ส่งมาเท่านั้นนะครับ ซีลมาค่อนข้างดีนะครับ ซีลมาค่อนข้างดีนะครับ โอเค เขียนว่า 83 ใบนะครับ เพื่อนๆ เขียนว่า 83 ใบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามานับดูนะครับว่า 83 ใบจริงหรือเปล่านะครับ โอ้ มีใบร้อยสยามนะครับ ปึกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีใบ 70 พร้อมอย่างนี้เลยนะครับ มีใบ 70 พร้อมมาแบบนี้เลย เพียงแต่ว่านับหน้าบ้านเดี๋ยวลมปลิวนะครับ เดี๋ยวเราย้ายตำแหน่งกล้องกันนิดนึงนะครับ TikTok จับภาพไว้นะครับ TikTok จับภาพไว้ แล้วเดี๋ยวเราเอาเครื่อง YouTube ตามมาเลยนะครับ TikTok ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามานับจำนวนกันครับ เครื่อง YouTube ตามมาเลยครับ เครื่อง YouTube ตามมาแล้ว TikTok หมดไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมีใน YouTube ต่อเพราะว่าต้องนับของมีมูลค่านะครับ เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ เรามานับกันว่าส่งมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ นับกันเลยครับ